ครับสวัสดีครับ ในหนังสือหน้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ สร้างประโจทย์ปัญหาและก็หาคำตอบนะครับ ข้อหนึ่งนะครับจาก ประโยคสัญลักษณ์นะครับ มาดูข้อหนึ่งย่อยนะครับห้าสิบสามคูณร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่การสร้างโจทย์ ปัญหานะครับขึ้นอยู่กับจินตนาการและก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ อันนี้คุณลองสร้างดูนะครับข้อหนึ่งนะครับ คนงานห้าสิบสามคน นะครับจ่ายค่าแรงคนละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับต้องใช้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับก็เอามาคูณกันนะครับ นะครับก็ห้าสิบสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็ได้ หกพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ หรือจะแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ประสบการณ์นะครับหรือจะคล้ายๆกับเก้าอี้นะครับที่เคยเรียนมานะครับก็คือ ต้องการจัดเก้าอี้ห้าสิบสามแถวนะครับแถวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวต้องใช้เก้าอี้ ทั้งหมดกี่ตัวนะครับลักษณะคล้ายๆกันคำตอบก็จะเป็น หกพันหกร้อยยี่สิบห้า ตัวนะครับ มาดูข้อที่สองนะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หาร สองร้อยสี่สิบหก นะครับ อันนี้เอาโควิดก็แล้วกันนะครับมาดูนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มิลลิลิตรนะครับ บรรจุขวดขวดละสองร้อยสี่สิบหกมิลลิลิตร จะได้น้ำยาฆ่าเชื้อทั้งหมดกี่ขวดนะครับ ก็นำไปหารนะครับก็ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ก็ตอบออกมาเป็นสิบสี่ขวดนะครับ นั้นข้อสามกับข้อสี่ลองไปทำดูนะครับ ลองจินตนาการแล้วก็ ลองเขียนออกมาดูนะครับ มาดู ในแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งแปด นะครับในหน้าเจ็ดสิบเอ็ด นะสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์พร้อมหาคำตอบนะครับคล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อเมื่อกี้สักครู่นะครับ เก้าร้อยครับข้อหนึ่ง เก้าร้อยยี่สิบคูณสองร้อยนะครับ นะครูก็สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ ผู้คนเก้าร้อยยี่สิบคนรวมกันบริจาคเงินคนละสองร้อยบาทจะได้เงิน บริจาคทั้งหมดกี่บาทนะครับก็นำไปคูณกันนะครับ ก็ได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนข้อสองลองทำดูนะครับเป็นรูปของการหารนะครับลองจินตนาการแล้วก็สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ มาดูการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ พร้อมหาคำตอบนะครับ อันนี้สวนสัตว์นะครับเปิดบริการ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาก็คือ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ค่าบัตรเข้าชมสวนสัตว์นะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ร้อยบาทนะครับ ปวส ถึงมหาลัยนะครับมหาวิทยาลัยนี่ก็คือห้าสิบบาท เด็กเล็กถึงปวชนะครับก็คือยี่สิบบาทข้าราชการในเครื่องแบบนี่ห้าสิบบาทนะครับ นั้นมาดูโจทย์นะครับก็สร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณนะครับกูจะทำให้ดูนะครับ ส่วนการหารเธอทำนะครับ อ่า กูสมมติขึ้นมานะครับสวนสัตว์มีเด็กเข้าชมห้าสิบคน และข้าราชการในเครื่องแบบสองคน จะต้องจ่ายค่าบัตรเข้าชมเป็นเงินเท่าใด นะครับ งั้นเราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะครับ เด็กห้าสิบคนคนละ ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ข้าราชการสองคนคนละห้าสิบบาท ก็จะเป็นห้าสิบคูณยี่สิบแล้วก็บวกด้วย สองคูณห้าสิบครับ ก็คือสองคนข้าราชการนะครับอันนี้ห้าสิบคนของเป็นเด็ก ก็ห้าสิบคูณยี่สิบก็เรียนหนึ่งพันนะครับส่วนสองคูณห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อย สรุปก็ ต้องจ่ายค่าบัตรเข้าชม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนข้อสองสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ และพบกันใหม่ในเรื่องของการบวกลบคูณหารจำนวนนับในบทที่สี่นะครับ สวัสดีครับ